สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้วันที่ 3 ธันวาคม 2563 นะครับผมมาเกาะติดได้เห็นภาพในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 2 กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่ามีความชัดเจนอย่างไรนะครับผมเคาะแล้วครับคนละครึ่งเฟส 2 เพิ่มวงเงินเป็น 3,500 บาทเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันกลุ่มไหนนะครับที่จะได้บ้างนะครับแล้วก็นะสามารถที่จะลงทะเบียนนะครับเมื่อไหร่ในกลุ่มใหม่นะครับส่วนเฟส2นะครับที่ได้เฟส1อยู่แล้วนะครับจะได้เงินอย่างไรนะครับมาดูวิธีกันนะครับ โครงการคนละครึ่งเฟส2ครับอนุมัติแล้วนะครับเปิดให้ลงทะเบียน 5 ล้านคนนะครับในวันที่ 16 ธันวาคมนะครับเพิ่มวงเงินนะครับให้รอบแรกนะครับ500 บาทรวมเป็น 3,500 บาทนะครับด้านบัตรคนจนก็จะมีการได้รับแยกไปอีกต่างหากนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าเป็นอย่างไรนะครับในกลุ่มเก่าเฟส1นะครับกลุ่ม2นะครับที่เป็นกลุ่มใหม่เลยนะครับแล้วมีวิธีการอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ วันที่ 2 ธันวาคมก็คือเมื่อวานนี้ครับผมนายพรชัยครับธีระเวชที่ปรึกษาเศรษฐกิจการเงินครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับเปิดเผยว่าที่ประชุมสบส.เห็นชอบมาตรการคนละครึ่งระยะที่ 2โดยมีรายละเอียดการใช้นะครับเช่นเดียวกับระยะแรกภาครัฐนะครับร่วมจ่าย 50% แต่ไม่เกิน 150 บาทต่อวันต่อคนโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ คนละครึ่งในรอบนี้ครับผมเปิดให้ลงทะเบียนนะครับได้กี่คนอันนี้ต้องบอกว่าแยกกันก่อนนะครับเปิดลงทะเบียนครับสิทธิ์เพิ่มเติมอีก 5 ล้านคนนะครับ ระยะที่ 2 ได้วงเงินนะครับเท่าเดิมหรือไม่นะครับต้องบอกว่าได้รับวงเงินนะครับคนละ 3,500 บาทเพิ่มเติมจากเดิมคือ 500 บาทนั่นเองนะครับ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งครับระยะที่1นะฮะได้รับวงเงินเพิ่มเติมหรือไม่ต้องทำอย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่าใครที่ได้เฟส1มาแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องใช้วงเงินนะครับ 3,000 บาทให้หมดภายใน 31 ธันวาคมก่อนเนาะใช้หมด 3,000 บาทแล้วนะฮะจะมีปุ่มนะครับกดรับสิทธิ์ระยะที่2นะครับซึ่งระยะที่2เนี่ยจะได้รับวงเงินเพิ่มเติมอีกคนละ 500 บาทนะครับระยะเวลาใช้จนถึง 31 มีนาคม 2564 นะก็คือ 3 เดือนนั่นเองนะครับในส่วนของ 500 บาทนี้นะครับ เคยถูกตัดสิทธิ์รอบแรกรอบนี้ลงได้หรือไม่นะครับต้องบอกว่าสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการระยะที่2ได้นะครับมีกำหนดดำเนินงานตั้งแต่วันที่1มกราคมถึง31มีนาคมนะครับอันนี้ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเคยถูกตัดสิทธิ์รอบแรกรอบนี้ลงได้หรือไม่นะครับสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการระยะที่2ได้นะครับมีกำหนดการดำเนินการตั้งแต่วันที่1มกราคมถึง31มีนาคมนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่ากลุ่มที่เคยถูกตัดสิทธิ์นะครับเช่นนะฮะเราได้รับ SMS บางครั้งเนี่ยเฮ้ยเราดูแล้วมันยังไม่เคลียร์ไม่เข้าใจเนื่องจากนะครับเราก็นะแปลความหมายจากข้อความเนี่ยนะครับซึ่งมันเลยทำให้เราพลาดในเรื่องของการใช้แล้วก็เลยถูกตัดสิทธิ์ไปนะที่ได้รับหลัง SMS 14 วันก็สามารถที่ลงได้นะครับผมซึ่งมีระยะเวลาในการใช้คือวันที่1มกราคมถึง31มีนาคมนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้หรือไม่นะครับอันนี้อย่างที่เป็นเงื่อนไขตั้งแต่แรกอยู่แล้วใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยนะครับไม่สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับได้อะไรเพิ่มเติมไหมอันนี้ก็หลายท่านก็สอบถามมาเนาะนะครับต้องบอกว่า จะมีวงเงินนะครับที่เพิ่มนะครับให้ซื้อสินค้าอุปริโภคและบริโภคจำนวนนะครับผม500 บาทรวมแล้ว3เดือนนะตั้งแต่มกรากุมภามีนาคมเพราะฉะนั้นก็ 1,500 บาทตามลำดับเหมือนเคยที่ได้เฟส1แล้วกันเนาะนะต้องบอกว่าเป็นเฟส2ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็เดือนละ500 3เดือนเหมือนกันนะครับก็เริ่มใช้นะครับมกรากุมภาแล้วก็มีนาตามลำดับนะครับ เปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเปิดให้ลงทะเบียนวันที่16ธันวาคม2563เนาะนะครับสิ้นสุดโครงการเมื่อไหร่ครับผมก็คือวันที่31มีนาคม2564ครับขอบคุณเดลินิวส์นะแล้วก็ขอบคุณทางด้านของ kapook ด้วยนะครับที่นำข้อมูลมาอัปเดตและก็แบ่งปันกันนะครับสรุปอีกสักครั้งให้กับทุกท่านได้เข้าใจนะครับในเรื่องของกลุ่มคนที่นะจะทำการลงใหม่นั่นคือสิทธิ์เพิ่มแล้วกันเนาะ5ล้านคนนะครับสิทธิ์เพิ่ม5ล้านคนนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่16นะครับธันวาคมนะซึ่งก็เตรียมพร้อมกันนะครับนี่คือกลุ่มใหม่เลยนะครับส่วนกลุ่มเฟส2นะครับท่านจะต้องใช้ให้หมด 3,000 บาทก่อนจนถึง31ธันวาคมแล้วก็จะไปเริ่มนะครับในเรื่องของนะครับอีก500บาทถูกไหมนะครับผมของมกรานะครับจนถึงมีนาคมนี่คือ500บาทท่านก็ใช้ต่อไปนะครับใน กลุ่มที่นั่นคือ10ล้านสิทธิ์นะครับท่านก็ใช้ต่อนะครับส่วนใครที่ถูกตัดสิทธิ์นะในเฟสที่1นะครับไม่ว่าจะเป็นการลงรอบที่1รอบที่2ตามลำดับเนี่ยนะครับแล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ไปนะครับเนื่องจากใช้ไม่ทันภายในระยะเวลา14วันจากข้อความที่ท่านได้รับนะครับท่านก็สามารถที่จะลงใหม่ในวันที่16ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ถ้าได้สิทธิ์ต่อก็เริ่มใช้นะครับผมเดือนมกราจนถึงมีนาคมนะอันนี้คือกลุ่มที่ถูกตัดสิทธิ์ส่วนกลุ่มที่ลงไม่ได้นะครับหรือลงแล้วไม่ได้สิทธิ์เนื่องจากมันเต็มก่อนอย่างเงี้ยนะฮะท่านก็สามารถที่จะลงได้ในวันที่16ธันวาคมเหมือนกันกลุ่มใหม่ที่ไม่เคยลงเลยก็16ธันวาคมเหมือนกันนะครับพอเปิดแล้วนะครับ5ล้านสิทธิ์ก็ไม่น้อยนะครับมีจำนวนมากเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยววันนี้ช่วงท้ายนะครับจะมาขออนุญาตนะครับแบ่งปันเนาะวิธีการที่ลงทะเบียนอีกสักนิดหนึ่งท่านจะได้นะครับเตรียมพร้อมแล้วก็ได้ดูคร่าวๆสำหรับกลุ่มใหม่5ล้านคนเนี่ยมันมีวิธีการอย่างไรนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับคู่ขนานกันไปนั่นคือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับว่าก็จะได้รับในเรื่องของ500บาท3เดือนเหมือนกันนะครับก็คือเหมือนเท่าจากเดิมเลยก็คือถ้ารวมแล้ว3เดือนนี้ก็คือ 1,500 บาทนั่นเองนะครับเริ่มใช้ก็คือมกราคมนะครับกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็มีนาคมนะมกรากุมภามีนา3เดือนครับรวมแล้ว 1,500 บาทนะครับในส่วนของเงื่อนไข ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับท่านจะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนไม่สามารถที่จะทบนะครับหรือเขาเรียกว่าเป็นไงฮะเอายอดเงินที่เหลืออยู่ในเดือนมกรามาใช้ต่อในเดือนนะครับกุมภาเหมือนกับนะครับในส่วนของโครงการคนละครึ่งไม่ได้นะครับอันนี้ก็แยกกันแล้วก็ให้เข้าใจด้วยนะครับเอาละนะครับมาดูวิธีการนิดนึงนะสำหรับในส่วนของการลงทะเบียนนะครับเพื่อจะให้กับกลุ่มใหม่นะครับที่เขาเรียกว่ารอจอนะครับในเรื่องของการลงทะเบียน5ล้านสิทธิ์วันที่16นี้นะครับได้เห็นภาพว่ามันมีวิธีการลงทะเบียนอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับขั้นตอนที่1นะครับที่ท่านจะต้องนะครับเข้ามาในวันที่อะไรครับ16ธันวาคมถูกไหมสำหรับ5ล้านสิทธิ์เนี่ยนะครับก็จะมาที่เว็บไซต์หรือ www คนละครึ่ง .com เหมือนเดิมเลยนะครับในส่วนของ www คนละครึ่ง .com เนี่ยนะครับมันก็จะมีปรากฏนะด้านหน้าที่เรียกว่าการสมัครสำหรับประชาชนนะครับเมื่อท่านเข้าไปในส่วนของการกดสำหรับประชาชนนะครับก็จะมีในส่วนของหน้าต่างที่เรียกว่าเงื่อนไขให้ท่านได้อ่านรายละเอียดสักนิดนึงก่อนนะครับว่ารายละเอียดอย่างไรนะครับแล้วก็ติ๊กนะครับตกลงนะครับรับทราบในเรื่องของเงื่อนไขนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับทีนี้ครับผมนะครับหน้าของการลงทะเบียนเนี่ยนะครับก็จะมีการให้ท่านกรอกข้อมูลของท่านให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ครบถ้วนเพื่อใช้ในการลงทะเบียนนะครับเช่นช่องแรกเขาเรียกว่าคำนำหน้านะครับซึ่งท่านสามารถที่จะเลือกนะครับได้ว่าคำนำหน้าเนี่ยนะครับเป็นอะไร นายนางนางสาวอย่างนี้เป็นต้นนะครับท่านสามารถที่เลือกดอกดาวซึ่งมันจะมีสามเหลี่ยมเล็กๆนะท่านติ๊กนะครับแล้วก็เลือกได้นะครับช่องที่2ครับผมนะระบุว่าไม่ต้องระบุคำนำหน้านะครับซึ่งมันมีอยู่แล้วท่านก็เขียนชื่อภาษาไทยของท่านใส่เข้าไปเลยนะครับว่าชื่ออะไรนะไม่ต้องมีคำนำหน้านะครับต่อมาครับก็คือใส่ในเรื่องของนามสกุลนะครับผมก็ใส่นามสกุลของท่านไปนะครับสำคัญนะการสะกดต่างๆนะครับเพราะว่ามันจะลิงก์กับบัตรประจำตัวประชาชนของท่านท่านจะต้องนะครับพิมพ์ตรงนี้ให้ดีๆนะครับ ต่อมาครับผมนะครับก็เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักท่านก็ใส่ไปก่อนอันนี้อยู่ด้านหน้าบัตรนะครับท่านไม่ต้องงงท่านก็ใส่ไปนะครับต่อมาอันนี้สำคัญครับโปรดกรอกนะครับ2หลักแรกเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็10หลักเป็นตัวเลขนี่คือเป็นรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับใส่นะครับให้เรียบร้อย2ตัวมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับที่เหลือ10หลักมันก็จะเป็นตัวเลขดูให้ดีๆอยู่ด้านหลังบัตรนะครับเมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับก็มากรอกในเรื่องของวันเดือนปีที่ปรากฏในบัตรประจำตัวประชาชนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าคนเมื่อก่อนนะครับที่มีบัตรประชาชนเนี่ยนะครับบางท่านอาจจะมีเฉพาะปีบางท่านนะครับมีเฉพาะเดือนและปีถูกไหมนะครับอันนี้เราก็ติ๊กให้ถูกส่วนใครมีครบนะครับวันเดือนปีท่านก็ติ๊กนะครับวันเดือนปีมันก็จะขึ้นให้นะครับว่าปีที่ท่านจะต้องเลือกอันนี้คือมันเลือกนะไม่ต้องพิมพ์นะครับกดสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับมุมขวามือนะครับพอกดปุ๊บมันก็ขึ้นปีให้ท่านเลือกท่านก็สามารถที่จะเลือกนะครับได้ต่อมาเนาะก็คือเดือนท่านก็เลือกเหมือนกันตรงสามเหลี่ยมนะครับท่านก็เลือกว่าเดือนไหนนะครับเสร็จปุ๊บวันที่นะครับที่ตรงกับอะไรครับบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนั่นเองนะนี่คือเป็นสิ่งที่ท่านต้องกรอกข้อมูลนะครับในวันลงทะเบียนวันที่16 ธันวาคม 2563 นะครับในกลุ่มใหม่5ล้านนะครับสิทธิ์เลยนะครับ ต่อมาครับผมนะครับก็คือเพื่อจะให้กับทุกท่านนะครับได้รับนะครับเลขยืนยันถูกไหมนะครับก็จำกัดนะครับการลงทะเบียน1เบอร์ต่อ1คนเท่านั้นหากท่านมีนะครับ G-Wallet โครงการชิมช็อปใช้สามารถระบุเบอร์เดิมนะครับเพื่อความสะดวกในการยืนยันนะครับตัวบนแอปพลิเคชันเป๋าตังท่านก็จะใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือที่ติดต่อได้สำคัญเบอร์นี้นะครับก็จะกรอกข้อมูลไปนะครับเมื่อเรากรอกข้อมูลไปครับผมนะครับมันก็จะมีนะครับในเรื่องของกล่องอีเมลนะครับเข้าไปไม่มีไม่เป็นไรนะครับหากท่านได้รับสิทธิ์นะครับและมีการใช้สิทธิ์โครงการเอาขึ้นท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมมาตรการช็อปดีมีคืนอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขนะครับที่ในหน้าลงทะเบียนนะครับท่านตรวจสอบข้อมูลนะครับให้เรียบร้อยนะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของคำนำหน้า ชื่อนะครับนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชนหน้าบัตรถูกไหมแล้วก็เลขนะครับบัตรนะครับหลังบัตรประชาชนใส่ให้เรียบร้อยนะครับเลขด้านหน้ามี13หลักนะครับเลขด้านหลังมี12หลักซึ่ง2หลักแรกจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับอีก10หลักเป็นตัวเลขนะครับอันนี้หลังบัตรนะเสร็จปุ๊บก็กรอกในเรื่องของวันเดือนปีเกิดที่ปรากฏในบัตรประชาชนนะครับของท่านนะและตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับที่ใช้ในการลงทะเบียนนะครับถ้าใครมีโครงการชิมช็อปใช้อยู่แล้วสามารถระบุเบอร์เดิมได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีฐานข้อมูลอยู่นะครับแล้วก็ตามด้วยอีเมลอันนี้ถ้ามีนะครับเมื่อกรอกและอ่านข้อมูลของท่านครบถ้วนแล้วนะครับผมเบอร์มือถือหรือโทรศัพท์เครื่องนั้นเอาไว้ใกล้ๆเลยนะครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากมันจะมีข้อความไหมท่านได้ทำต่อนะครับกดลงทะเบียนเลยครับ เมื่อกดลงทะเบียนนะครับผมมันก็จะมาปรากฏนะครับในส่วนของตรงนี้แหละสำคัญนะที่ใครที่บอกว่าเฮ้ยมันจะต้องนะให้กรอกยืนยันนะครับเลข OTP นะครับมันคือตรงไหนล่ะนะครับตรงนี้นะครับก็จะต้องกดนะครับลงทะเบียนนะครับเพื่อจะให้นะครับปรากฏหน้าต่างตัวหนึ่งที่เราเรียกว่านะครับการใส่หมายเลข OTP หลายท่านบอกว่านะครับมันมีไฮไลท์ตรงหนึ่งครับก็คือว่ากดแล้วเฮ้ยมันใส่เลข OTP ตรงไหนมันทำไมไม่ขึ้นท่านอย่างนี้ครับผมนะกดครั้งแรกมันอาจจะไม่ขึ้นนะครับท่านจะต้องกดนะครับเขาเรียกว่าครั้งที่2นะลองดูครั้งที่2มันยังไม่ขึ้นท่านก็กดอะไรครับครั้งที่3ตามลำดับอย่างเงี้ยนะครับนะกดครั้งที่3คืออย่าไปกดทีนะครับอันนี้เป็นเทคนิคสำคัญนะครับที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยอาจจะพลาดเมื่อกดปุ๊บมันก็จะขึ้นอะไรครับช่องเลข OTP ขึ้นมาท่านก็กรอกเข้าไปเลยนะครับเมื่อกรอกเสร็จปุ๊บมันก็จะปรากฏว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับผมก็จะต้องรอ SMS นะครับในเรื่องของอะไรครับเกี่ยวกับนะแจ้งว่าท่านได้สิทธิ์นะครับแล้วก็ต้องดำเนินการต่อในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะอันนี้สำคัญไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้เลยนะตอนกดยืนยันในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับหลายท่านกดแล้วเอ๊ะช่องที่จะขึ้นเลขนะครับให้เราใส่เลข OTP เนี่ยมันยังไม่ขึ้นสักทีอะไรเงี้ยนะครับนะกดครั้งที่1นะครับยังไม่ขึ้นใช่ไหมกดครั้งที่2นะครับยังไม่ขึ้นใช่ไหมกดครั้งที่3นะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่นะครับใจเย็นๆรอช้าๆดูจังหวะถึงจุดนี้เนี่ยกรอกได้แล้วเนี่ยนะครับมันถือว่านะครับรอให้ระบบมันประมวลผลนะครับใครกดครั้งแรกนะครับหรือครั้งเดียวในการลงทะเบียนหรือยืนยันเนี่ยนะครับมันก็อะไรครับ มันก็ไม่ขึ้นหรอกท่านต้องกดครั้งที่2ที่3ตามลำดับนะครับอ่ะอันนี้เป็นการแจ้งให้กับทางด้านของท่านใหม่5ล้านสิทธิ์วันที่16ธันวาคมนะครับผมนะจะได้ใช้นะครับในเรื่องของโครงการสิทธิ์คนละครึ่งเฟส2นั่นคือมกรากุมภา แล้วก็มีนาคมได้อย่างนะครับสะดวกมากขึ้นเนาะอันนี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังแล้วก็แบ่งปันนะครับจากประสบการณ์ตรงนะครับที่ต้องบอกว่าได้รับสิทธิ์นะครับซึ่งก็ไม่ได้ยากนะครับแต่ก็ไม่ได้ง่ายสำหรับคนที่ไม่เคยนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ท่านศึกษาดีๆนะครับวิธีการกรอกไม่ยากหรอกนะครับแต่วิธีการยืนยันนะครับเลข OTP มันจะเด้งไปที่โทรศัพท์มือถือเบอร์ที่ท่านลงทะเบียนนะย้ำอีกครั้งหนึ่งมันจะเด้งนะครับไปใน SMS นะครับเบอร์มือถือที่ท่านกรอกนะครับลงทะเบียนนะครับแล้วท่านก็เอาตัวเลขตรงนั้นแหละครับมาทำการกรอกใส่นะครับก่อนที่ท่านจะทำการลงทะเบียนเสร็จสิ้นมันจะยากตอนที่ยืนยันตอนสุดท้ายครับท่านนะอันนี้สำคัญนะครับก็เลยอยากจะแบ่งปันให้กับท่านได้รับทราบกันก่อนนะครับเอาละนะฮะยังไงก็ถือว่าเป็นการสรุปให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับในเรื่องของกลุ่มนะครับลงทะเบียนเฟส2นะวันที่16ธันวาคมจำนวน5ล้านสิทธิ์ขอให้ทุกท่านโชคดีใครที่เคยลงไปแล้วนะครับยังไม่ได้สักทีครั้งนี้หวังว่าท่านจะได้แล้วนะครับติดอะไรลองศึกษาดูดีๆนะครับในการลงทะเบียนสิทธิ์ใหม่เนี่ยนะครับก็5ล้านสิทธิ์เนี่ยนะครับเป็นห่วงอย่างเดียวก็คือตอนที่ท่านกรอกเลข OTP นะครับหรือเขาเรียกว่ารหัสยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าหลายท่านนะครับมีประสบพบปัญหานะในระหว่างของการกดนะครับเขาเรียกว่ายืนยันตอนสุดท้ายเนี่ยนะครับมันไม่ขึ้นช่องให้ท่านใส่นะครับผมอันนี้ใจเย็นๆกดครั้งที่1ไม่ขึ้นใช่ไหมกดครั้งที่2นะครับกดครั้งที่2ไม่ขึ้นใช่ไหมกดครั้งที่3จนขึ้นช่องเล็กๆย้ำอีกครั้งหนึ่งนะช่องเล็กๆมันมีระยะเวลาจำกัดนะครับท่านไม่ใช่มัวไปหาโทรศัพท์อยู่อะไรเงี้ยนะครับกดขึ้นช่องที่จะคีย์ข้อมูลใส่แล้วนะครับมันก็หมดเวลานะท่านต้องเสียเวลาไปทำการกรอกใหม่นะครับพอกรอกใหม่อีกทีแน่นอนครับสิทธิ์มันเต็มนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่เป็นประสบการณ์เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับให้กับทางด้านของสิทธิ์ใหม่5ล้านสิทธิ์จะได้ไม่พลาดสิทธิ์นะครับกับเขานะครับแล้วก็ได้สักทีนะครับในช่องสมาชิกของ Freedom ก็หลายท่านนะครับที่เขาเรียกว่าพลาดโอกาสเรื่องพวกนี้นะครับก็ขอให้ได้ทุกคนนะในเรื่องของวันที่16ธันวาคมนะตรงกับวันหวยออกด้วย <laughs> นะครับขอให้ท่านโชคดีทั้งสิทธิ์นะโครงการคนละครึ่งแล้วก็ถ้าใครเสี่ยงโชคนะครับก็ขอให้โชคดีในวันนั้นด้วยแล้วกันนะครับเอาละนะฮะนี่ก็เป็นการเรียบเรียงแล้วก็เล่าสู่กันฟังล่าสุดนะครับในส่วนของคนที่ได้เฟส1นะครับผมก็อย่าลืมนะครับท่านจะต้องใช้สิทธิ์ให้หมดนะครับ31ธันวาคม2563ก่อนเด้อนะครับระยะนะครับเวลาวันนี้วันที่3ถ้ารวมวันนี้แล้วก็เหลือแค่28วัน 28 วันจะเป็นการที่จะให้ท่านใช้ให้หมดในเฟส1ก่อนแล้วค่อยกดปุ่มนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นวันที่1มกรานะครับกดปุ่มเพื่อใช้สิทธิ์ในเรื่องของเฟส2ครับผมรับอีก500บาทนะครับท่านใช้ในระยะเวลา3เดือนเหมือนกันมกราถึงมีนาคมตามลำดับนะครับนี่คนที่เฟส1นะครับไปต่อเฟส2นะครับส่วนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ถือว่าได้รับกันอย่างต่อเนื่อง3เดือนเดือนละ500บาทเริ่มมกราคมนะครับมกรา500กุมภา500แล้วก็มีนา500บาทนะครับผมนี่คือเป็นสิ่งที่ให้แจ้งและก็รับทราบนะครับล่าสุดกันนะครับประมาณนี้เอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราครับผมวันนี้ขออนุญาตแบ่งปันประมาณนี้ครับขอให้ท่านโชคดีนะติดอะไรพิมพ์มาสอบถามกันใต้คลิปได้ทางช่องจะนะครับนำข้อมูลมาแบ่งปันให้กับท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับเอาละช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ